มาดูห้าหนึ่งแปดนะฮะห้าหนึ่งแปดก็ตามหลังไปเลยนะฮะแต่วิ่งคนละทางนะฮะ <laughs> เมื่อกี้นี่ คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์เก้า นี่คือปลดหัวตองของตองห้านะจากบัวใหญ่นะก็มาลากขบวนห้าหกไปนะฮะ พอดีตองห้าก็ยังเลยยังไม่ได้ออกบัวใหญ่นะว่าอยู่ทำไมไม่ออกสักทีนะอ๋อ คือปลดหัวของตองห้ามาลาก ขบวนห้าหก ไปบัวใหญ่นะครับ ห้าหนึ่งแปดก็เลยวิ่งมาทางขึ้นนะฮะ เพราะว่า ห้าหกจอดขวางอยู่นะจอดขวางอยู่บ้านแฮดนะเลยวิ่งมาทางขึ้นนะ ไปแล้วครับขบวนห้าหนึ่งแปดนะครับ